คราวนี้เอฟซถามมาเรื่องครูเบนครูเบนที่สอบบรรจุเขาเรียกสอบบรรจุเป็นพนักงานราชการพนักงานราชการก็เหมือนลูกจ้างประจำลักษณะนี้ครับไปสอบน้องบรรสอบบรรจุแล้วผลผลออกมาประกาศแล้วปรากฏว่าน้องเขาได้ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งน้องก็ลาออกจากงานเก่ามาเพื่อจะเตรียมไปบรรจุนะครับที่รู้สึกจิตจะเป็นที่จังหวัดสระแก้วมั้งครับนะฮะที่จังหวัดสระแก้วแต่ปรากฏว่าผลประกาศใหม่น้องเขาไม่ติดน้องเขาไม่ติดนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยซึ่งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ก็ส่งทีมงานลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่งพลเอกเพิ่มภูมิชิดชอบเนี่ยเคยเป็นผู้ชันการกฎหมายมาก่อนนะครับ <_ S 1> เป็นคนทํางานจริงจังนะครับแล้วตํารวจเนี่ยไปตรวจไปตรวจแต่ถามว่าคณะกรรมการที่สพบวอตั้งขึ้นเนี่ยผลมันจะออกมาอย่างไงผมว่า <_ S 1> ชาวบ้าน <_ S 1> เขาคงยังไม่เชื่อถือ ชาวบ้านไม่เชื่อถือแม้จะน้องคนที่สอบได้ที่หนึ่งคนใหม่เนี่ยจะเก่งจริงๆเป็นเทวดาหรือให้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยผลคะแนนออกมาเขาก็ไม่เชื่อว่าสงสัยไปแก้ข้อสอบกันหรือเปล่าเอากระดาษทําตอบไปให้น้องนั่งทําและใส่หรือเปล่าเรื่องนี้ต้องมีคณะกรรมการกลางไปตรวจสอบคณะกรรมการกลางไปตรวจสอบ ซึ่งผมเชื่อว่าคณะกรรมการกลางของทางกระทรวงศึกษาที่ตั้งเข้าไปเนี่ยคงจะให้คำตอบได้นะครับระดับหนึ่งให้ความเป็นธรรมได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วมันจะเชื่อได้อย่างไรว่าไอ้ข้อสอบที่สอบกันตอนนั้นเนี่ยไอ้กรรมการควบคุมข้อสอบเนี่ยจะแอบเอาไปให้คนอื่นทำใหม่หรือเปล่า ซึ่งมันสามารถที่จะทำได้ไงสามารถที่จะทำได้ผมว่าเรื่องนี้นะในเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นอย่างนี้นะครับผมเอาสมัยผมก่อนนะครับเมื่อปี2522ผมเนี่ย2521ผมไปสอบในร้อยตำรวจใช้วุฒินิติศาสตร์รัฐศาสตร์เข้าเขาเรียก นอบรบรุ่นแปดก็สอบติดมันมีคนติดอยู่ร้อยกว่าคนมัน้งครับคือรุ่นนั้นสอบติดหมดขายไปสอบก็ติดหมดเพราะเขาจะเอาไปเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ออกไปลบกับผู้ปออกาล้ายคอมมิวนิสต์นะครับแต่ผมนี่ติดเรียนปญญาโทอยู่ไงผมก็สละสิทธิ์ตรงนั้นนะครับขอบคุณมากท่านผอ,อขอบคุณมาก Ay, น้องแป้งเวลาพอ่อนนะครับ F4 นะครับถาทีมงานผู้บริหารนะครับพออรองพออมาเยี่ยมนะฮะอ้าผมเล่าก่อนนะครับต่อมาผมมาสอบวุ้ขาดแคนของอกองกำลังพลกรมตำรวจผมก็ใช้วุธนนิติศาสไปสอบสมัยนั้นยังมีการวิ่งเต้นกันได้นะครับ มีการวิ่งเต้นกันได้ลูกท่านหลานเธอก็าฝากนะครับคนไปสมัครกันน่าจะเจ็ดแปดพันคนหรือเป็นหมื่นคนครับพวกจบวุฒิปิญญาตีนิติศาสตร์รัฐศาสตร์แต่กองกำลังคนรับแค่ยี่สิบห้าคนนะครับแล้วเขาทำบริสุทธิ์ครับเขาทำบริสุทธ์เขามาประกาศเลยครับ เอาผลคะแนนมาประกาศเลยว่าว,วิชาอะไรใครได้เท่าไหร่วิชาอะไรใครได้เท่าไหร่ใครสงสัยเข้าไปดูข้อสอบได้เลยตอนนั้นท่านพลตำรวจตีสวัสดิ์อมรวิวัต์เป็นผู้บังคับการกองกำลังพลเขาทำแดงแดงอย่างนี้เลยชี้แจงแดงแดง,แดงอย่างนี้เลยกระดาษคำตอบข้อสอบไม่เป็นความลับครับคนที่เข้าสอบใครสงสัยจะไปดูมันไม่ใช่ ก็ขอคองอมันต้องเขียนด้วยลายมืออธิบายนะครับอย่างเนี้ยชัดเจนผมก็สอบติดนะได้ที่เจ็ดผมได้ที่เจ็ดนะครับถึงมาเป็นตำรวจได้ติดร้อยตำรวจตรีเลยตอนนี้ผมไม่รู้ว่าการสอบของสอบถอเขาประกาศผลกันยังไงอะไรย่งไงแต่ท่านประกาศผลมาแล้วเขาได้อันดับหนึ่ง และประกาศอีกครั้งหนึง่งเขาตกไปเนี่ยโอ้ยเสียความรู้สึกมากเสียความรู้สึกมากจะมาบอกว่าบกพร่องหยิบรลายชื่อมาประกาศผิดไม่ได้ครับผมว่าเรื่องนี้แก้ได้คือให้การสอบครั้งนี้เป็นโมฆะไปเลยนะครับการสอบครั้งนี้เป็นโมฆะไปเลย นะครับแล้วตั้งกรรมการสอบทางวินัยกรรมการออกข้อสอบกรรมการควบคุมข้อสอบกรรมการตรวจข้อสอบใครประกาศโดยเฉพาะมันจะผิดพลาดไปขนาดนั้นก็คงแก้ตัวลำบากนะครับและเปิดสอบกันใหม่นะครับส่วนคนที่เขาสอบได้แล้วท่านไปบอกว่าเขาตกไปก็ใช้สิทธิ์ ฟ้องศาลปกครองได้ใช้สิทธิ์ฟ้องศาลปกครองได้นะครับเรื่องแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นแม้แต่ท่านอาจารย์วิษณุเครืองามซึ่งเคยเป็นประธานการสอบของกอพอใหญ่นะครับท่านยังต้องแก้ไขปัญหาเลยนะครับแต่ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของทางท่านพลเอกเพิ่มภูมิคิดชอบและมติว่าการกระทรวงศึกษานะครับ พราะตอนนี้มีการส่งกระดาษคำตอบไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจแล้วแต่ตรวจแล้วข้อสอบของอรูเบนเนี่ยจริงนะครับคะแนนจะได้จะตกชี้แจงสังคมมันก็จะไม่เชื่อมันสังคมเดี๋ยวนี้ชี้แจงลำบากนะ พอกระแสสังคมมันไปทางไหนลําบากเหมือนกับผมอธิบายเรื่องไอ้กรอลตลอพี่นาโทษทางวินัยพลเอกต่อสักที่เขามาล้องเนี่ยว่าทําไมบิ๊กโจ๊กเร็วเหลือเกินเลยไล่ออกไปแล้วเกิดมันคนละคณะกับผมอันนั้นเป็นเรื่องของสํานักงานตํารวจแห่งชาติเขาตั้งกรรมการกันเองแล้วเขาก็ไล่ออกกันเองแต่ถ้าเรื่องมาเข้าที่ผมมันก็มีกระบวนการขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติเหมือนกัน นะครับทางพลเอกสุเชษก็โดนร้องมาที่ผมเนี่ยเหมือนกันนะครับก็ต้องเข้ากระบวนการขั้นตอนอย่างเงี้ยนะครับเอ้ยกระทรวงศึกษาจะไปชี้แจงได้ไงแต่ได้ข่าวว่าเขาย้ายผุ้เหนวยการที่สระแก้วออกไปแล้วนะครับมันต้องเยียวยาแต่ที่ท่านผู้ว่าทำเนี่ย คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าผู้ว่ารายการจังหวัดสะแก้วนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเด็กคนเนี้ยอูเบนเนี่ยท่านก็ไปหาครูอัตาจ้างโรงเรียนใกล้ๆให้เด็กมันมีเงินเดือนก่อนอะไรก่อนเอ้าสังคมก็ประนามด่าผู้ว่าอีกหาว่าต้องให้ความเป็นธรรมเขาเขา,เขาบรรจุเป็นพนักง,งานรายการได้แล้วอันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไปไนงะ เบื้องต้นพอเขาลอออกจากงานเก่ามาก็อเอางานใหม่หาให้ทําก่อนให้มีเงินเดือนกินไปก่อนกูว่าก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปส่วนผลการสอบจะออกมาอย่างไรอะไรอย่างไรผมก็ดูข่าวเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็สงสารมันเสียความรู้สึกมากๆเลยไปประกาศว่าเขาได้ที่หนึ่งแล้ว ผิวแห้งแล้วยังระคายเคืองง่ายๆ่ยผู้เชี่ยวชาญแนะนำเซราวีเซราวีมอยเซอร์ไรซิง่งคนออกมาบอกว่าเด็กมันบกพร่องหยิบชื่อมาผิดแม่ผมไม่ยอมแล้ะครับไปประกาศผมได้ที่หนึ่งแล้วไปดูประกาศอีกสามวันหายไปกลายเป็นผมตกเนี่ยมันไม่ได้ครับมันต้องมีคนติดคุกติดตารางกันบ้างเรื่องนี้นะครับแต่มันแก้กันได้ไง กรรมการเนี่ยไอ้ข้อสอบมันเก็บไว้ที่ไหนที่จริงข้อสอบชุดนี้นะวันแรกที่มีเรื่องเลยเนี่ยต้องยึดข้อสอบมาไปเก็บที่ตำรวจนะครับไปเก็บที่ตำรวจตอนนี้ไม่ได้เก็บที่ตำรวจยังเก็บอยู่คณะกรรมการเนี่ยเขาสามารถทำได้งก็เอากระดาษค,คำตอบให้เด็กอีกคนหนึ่งที่มันได้ที่หนึ่งจริงๆเนี่ยทำใหม่ก็ได้ หรือเขาอาจจะได้ที่หนึ่งจริงๆก็ได้ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับมันทำได้ไงท่านนึกออกไหมครับเหมือนเอาท่านเป็นครูสอนเนี่ยเป็นครูสอนโรงเรียนชั้นประถมก็ได้เด็กส่งกระดาษคำตอบมานะฮะครั้งแรกประกาศมาว่าอ้าว เด็กชายนี้ได้ที่หนึ่งพอประกาศอีกทีกลายเป็นคนอีคนได้ที่หนึ่งพอผู้ปกครองโวยวายมาก็เอากระดาษคำตอบให้อีกคนไปทำใหม่ก็ได้นะครับมันจะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังทำได้เลยเรื่องนี้ต้องแก้ไขเยียวยากันนะแต่ถ้าฟ้องศาลปกครองผมมั่นใจว่าศาลปกครอง ต้องเยียวยาให้นะครับต้องเยียวเยียวยวาให้กับครูเบนนะฮะและาทางกระทรวงศึกษาเนี่ยไอ้ที่พี่นาครศอส,อสองครศสามเนี่ยสงสารพวกครูนะครับที่ผมรู้เพราะว่าน้องชายผมอาจารย์ละพินกิ่นเกสอนอาจารย์ดำรงเนี่ยจะทำครศสามเนี่ย จะต้องไปกู้สากรณนนะผมบอกทําไมต้องไปกู้สากรณ์นะต้องไปจ้างเขาทําต้องไปจ้างเขาทําบอกอะไรว่าสอนมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วจะทําคอสอสามต้องไปจ้างเขาทําท่านเปลี่ยนละเกณฑ์การประเมินเถอะถ้าเขารับราชการมาสอนมาลูกศิษย์ลูกหาเขาสอบติดระดับโน้นระดับนี้แล้ว าอายุราชาการถึงสามสิบปีก็ได้ขอสสามไปยี่สิบปีก็ขอสสองไปมันต้องไปจ้างคนรับจ้างทำอะท่านไม่รู้เหรอผู้ใหญ่ไม่รู้เหรอท่านแก้ไขปัญหาให้ครูเข้าไปเถอะเขาก็ไม่ได้ไปเป็นอธิบดีได้อะไรได้หรอก